เวลาที่เราไถฟีดโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นแต่ชีวิตที่ดูดีดีดู perfect ไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มกับภาพสวยๆเหล่านั้นอ่ะ มันมีเรื่องจริงที่บางทีก็ซับซ้อนแล้วก็เปราะบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของอินฟลูเอนเซอร์สาว ห้า คน ที่ชีวิตของพวกเธอต้องจบลงก่อนวัยอันควร เรื่องของพวกเธอเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเราทุกคนเลยนะครับว่าชีวิตคนเรามันมีค่าแล้วมันก็ไม่แน่นอนจริงๆ
เรื่องราวของพวกเธอจะพาเราก้าวข้ามภาพลักษณ์ที่เราเห็นบนหน้าจอ ไปสู่ความจริงของชีวิตที่ต้องเจอกับความท้าทายแบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ และมันก็เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆ ให้กับเราทุกคนเลย
เรามาเริ่มกันที่ สอง เรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ในพริบตาเดียวจริง ๆ ไม่ว่าจะจากอาการป่วยฉับพลัน หรือโรคบางอย่างที่มันซ่อนอยู่โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยครับ คนแรกคือมาเรียวาลิมครับ เธอคือภาพตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ที่ชีวิตเต็มไปด้วยพลังเลย เธอเป็นทั้งอินฟลูสายสุขภาพ เป็นนักศึกษากฎหมาย แล้วก็มาจากครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ คือดูแล้วชีวิตของเธอมันเหมือนจะสมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่างเลยครับ ไม่กี่วันก่อนที่เรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้น เธอยังเพิ่งโพสต์รูปที่ไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift อย่างมีความสุขอยู่เลย แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นครับ แต่สิ่งที่ช็อกที่สุดเลยนะ คือความเร็วของมันครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาแค่ สี่ วันเท่านั้นเอง ลองดูนะครับวันที่ ห้า ธันวา มีข่าวออกมาว่าเธอต้องปลูกถ่ายตับแบบด่วนที่สุด พอวันที่ เจ็ด การผ่าตัดก็เหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ทุกคนก็โล่งใจ แต่สุดท้ายวันที่ เก้า ร่างกายของเธอกลับไม่ยอมรับอวัยวะใหม่ แล้วเธอก็จากไป คือแค่ สี่ วันจริงๆนะครับ สี่ วันที่เปลี่ยนชีวิตที่กำลังสดใส ให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่แบบน่าใจหายมากๆ จากเรื่องที่น่าเศร้าเรื่องแรกนะครับ เรามาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเริ่มต้นด้วยความลึกลับเลยครับ แอนนาเบลแฮม อินฟลูเอนเซอร์วัย ยี่สิบสอง ปี จู่ๆก็หายตัวไปจากงานเลี้ยงสลัดสดของเพื่อน ทิ้งไว้แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ตอนนั้นก็เลยเกิดความกังวลแล้วก็มีคำถามเต็มไปหมดเลยครับว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ สุดท้ายครอบครัวของเธอก็ออกมาเปิดเผยความจริงที่มันน่าเจ็บปวดมากครับ แอนนาเบลเสียชีวิตจากอาการชักของโรคลมบ้าหมู ซึ่งเป็นโรคประจำตัวที่เธอสู้กับมันมาตลอด คาดว่าตอนที่เธอกำลังเดินอยู่คนเดียวริมท่าเรือเนี่ย อาการมันคงกำเริบขึ้นมากระทันหันทำให้เธอหมดสติแล้วก็พลัดตกลงไปในน้ำ มันเป็นโศกนาฏกรรมที่มาจากภัยเงียบที่ไม่มีใครคาดคิดจริง ๆ ครับ เรื่องต่อไปเนี่ยถือเป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับความเสี่ยงที่มันซ่อนอยู่ แม้แต่ในการผ่าตัดที่เราคิดว่าวางแผนมาอย่างดีที่สุดแล้วก็ตาม คนนี้คือลูอารานาอันดราเดครับ เป็นดาราสาวจากรายการเรียลิตี้ที่กำลังมีชื่อเสียงเลย เธอตัดสินใจว่าจะเข้ารับการดูดไขมัน แต่สิ่งสำคัญที่ต้องรู้ก็คือว่านี่ไม่ใช่การตัดสินใจปุบปับเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับ จริง ๆ แล้วเธอวางแผนมานานเพื่อรักษาภาวะที่เรียกว่าลิเปดีมาหรือโรคไขมันบวม ซึ่งมันเป็นภาวะทางการแพทย์ที่ทำให้ไขมันไปสะสมแบบผิดปกติ แล้วก็สร้างความเจ็บปวดให้เธอมาตลอด และนี่คือลำดับเหตุการณ์ที่มันนำไปสู่โศกนาฏกรรมในห้องผ่าตัดครับ คือระหว่างที่กำลังผ่าตัดอยู่เนี่ย มันเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงมากๆขึ้นมา นั่นก็คือภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอด หรือ pulmonary embolism ลิ่มเลือดเนี่ยมันก็เดินทางไปอุดตันเส้นเลือดที่ปอดทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นไปถึง สี่ ครั้ง แล้วก็ถึงแม้ทีมแพทย์จะพยายามยื้อชีวิตเธออย่างสุดความสามารถแล้ว แต่เธอก็จากไปบนเตียงผ่าตัดนั่นเองครับ คำพูดนี้มาจากแฟนหนุ่มของลูอาน่าครับ มันสะท้อนความสูญเสียที่ข้อมูลทางการแพทย์อธิบายไม่ได้เลย มันคือเสียงของหัวใจที่มันแตกสลายจริง ๆ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงความเจ็บปวดของคนที่ยังอยู่ข้างหลัง แต่บางครั้งนะครับ โศกนาฏกรรมก็ทำให้เราได้เห็นถึงความเข้มแข็งที่มันน่าทึ่งมากๆเหมือนกัน เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องของนักสู้ตัวจริงเลยครับ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่จิตใจของเธอไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่มันหนักที่สุดในชีวิต ชายแอนชอ เธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายฟิตเนส แล้วก็เป็นถึงแชมป์นักเพาะกายเลยนะครับ ร่างกายของเธอคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งเลยก็ว่าได้ แต่ในจุดที่ร่างกายควรจะแข็งแรงที่สุด ตอนอายุแค่ ยี่สิบสาม ปี เธอกลับถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งรังไข่ระยะที่ สาม มันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งแล้วก็โหดร้ายมากๆครับ แต่ชายแอนไม่เคยยอมแพ้ครับ เธอสู้จนผ่านการผ่าตัดใหญ่ ผ่านเคมีบำบัด จนเอาชนะมะเร็งได้สำเร็จ แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ เธอกลับไปลงแข่งเพาะกายแล้วก็คว้าแชมป์มาได้อีกครั้ง แต่แล้วฝันร้ายมันก็กลับมาครับ ในปี สองพันยี่สิบ มะเร็งได้กลับมาหาเธออีกครั้ง คำพูดนี้ของเธอมันบอกทุกอย่างเกี่ยวกับจิตวิญญาณของนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้เลยครับ แม้จะต้องกลับมาเจอกับศัตรูตัวเดิม เธอก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อย่างไม่กลัว และถึงแม้ว่าในท้ายที่สุด เธอจะพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้ แต่จิตใจของเธอนั้นเป็นผู้ชนะเสมอมาครับ เอาละครับ เรื่องราวสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ จะเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องของโศกนาฏกรรม ไปสู่พลังของการใช้ชีวิตให้มันมีความหมาย ถึงแม้ว่าเวลาที่เรามีมันจะจำกัด และการสร้างบางอย่างที่มันจะคงอยู่ตลอดไป แคลร์ไวแลนด์เกิดมาพร้อมกับโรคซิสติกไฟโบรซิสครับ มันเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ทำให้ปอดติดเชื้ออยู่เรื่อยๆ แล้วก็หายใจลำบากขึ้นทุกวัน มันคือการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบสิ้นเลยครับ แต่แทนที่เธอจะยอมแพ้ เธอกลับเปลี่ยนข้อจำกัดนี้ให้กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่แคลร์สร้างขึ้นในช่วงชีวิตสั้นๆ ของเธอนี่มันน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ตอนอายุแค่ สิบสาม เธอตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยผู้ป่วยเหมือนกับเธอ พออายุ สิบสี่ ก็ไปขึ้นเวที เท็ด Talk ที่กลายเป็นไวรัลสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก เรื่องราวของเธอยังเป็นแรงบันดาลใจให้หนังเรื่อง Five Feet Apart ด้วยนะ ก่อนที่เธอจะจากไปในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี แคลร์ใช้ทุกนาทีของเธอเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงจริงๆ ครับ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวที่ทรงพลังมากๆทั้ง ห้า เรื่องนี้แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตของพวกเธอบ้างครับ ชีวิตของพวกเธออาจจะเปรียบได้เหมือนกับดาวตกเลยนะครับ คือถึงแม้จะสั้น แต่มันก็ส่องสว่าง สวยงาม แล้วก็เจิดจ้ามากๆ ช่วงเวลาที่พวกเธอได้ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันได้สร้างแรงกระเพื่อม แล้วก็ทิ้งความทรงจำดีๆไว้ข้างหลัง เรื่องราวเหล่านี้สอนเราหลายอย่างเลยนะครับ หนึ่ง คือสุขภาพเป็นเหมือนของขวัญที่เปราะบางมากๆ สอง คือชีวิตที่มีความหมายเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ความยาวของเวลา แต่อยู่ที่ว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย และเห็นคุณค่าในทุกๆ ขณะแค่ไหน และสุดท้าย มรดกที่แท้จริง ก็คือความรักและแรงบันดาลใจที่เราทิ้งไว้ให้คนอื่นนั่นเอง และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายครับที่เรื่องราวทั้งหมดนี้ ฝากไว้ให้เราได้กลับไปคิดกัน แล้วตัวเราล่ะ จะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ยังไง ให้มันมีความหมายมากที่สุด ถ้าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยให้แง่คิดอะไรบางอย่างกับทุกคนนะครับ ก็อยากจะชวนมาคุยกันต่อในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีก แล้วถ้าคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับใครสักคน ก็ฝากแชร์ต่อไปให้เขาด้วยนะครับ